ร
มันเปียกไว้ชุ่มด้วย
ขอพร ขอให้ให้คุณตาคุณยายน่ะอวยพรให้
ทำไมมันไม่ได้รู้
เอาให้คุณตาอวยพรให้ค่ะขอพรคุณตาหน่อย
ในช่วงเทศกาลวัน ปีใหม่ไทย ช่วงที่วันนี้เป็นวันผู้สูงอายุลูกหลาน
ปีนี้ก็เป็น
ลูกหลาน
ตีใส่น้องชายหน่อย
พร้อมครอบครัวมารดน้ำคุณตาคุณยาย
ประเพณีเพิ่นก็ให้ ว่าเฮ็ดอันนี้เนาะ
เออ
สงกรานต์ก็เป็นประเพณีมาแล้วล่ะเพิ่นก็พา
นี่คือประเพณีรดน้ำ
มาฟอกใส่น้อง
เฮ็ดมา
ดำหัวผู้ใหญ่ใน
ชายสิ
ทุกมื้อนี้ก็
ช่วงประเพณี
ไหนฟอกใส่น้อง
เฮ็ดตาม
สงกรานต์นะคะ
ชาย
เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ
มันก็เป็นเซี่ยวที่ดีที่เพิ่นจึงให้เฮ็ดเนาะ
บ่เล่าคลิปไปออกคลิปได้บัดนี้ผู้หลานก็สิส่งคลิปไปได้บัดนี้
เทบนมือด้วยดิ
ก็เป็นสิ่งที่ดี
เออก็เว้าเล่า
ก็จึงพากัน
คนที่ยิ้มอยู่
ไปโป๊ะ
ปฏิบัติ
คือน้อง
โลด
กันมา
เชฟนะคะ
เดี๋ยวมันจะไปตกเล่านั่นน่ะ
ฟอก
คงจะเป็น
ให้หนูหน่อย
สิริมงคลแก่
เออ
น้องเชฟ
ชีวิต
คุณพ่อคุณแม่
สาธุ
สาธุสาธุ
แล้วก็น้องชายและน้องสาวนะ
ทำไมไม่มาฟอก
รดน้ำใส่
คะ
ใส่น้องชาย
มือแล้วรดน้ำใส่มือคุณตา
เออยังเดี๋ยวจะเอาฟอกให้เขาให้
โอ้ยเดี๋ยวมันเจ็บ
เอาทางนี้ด้วยให้คุณตาเอารถ
ฟอก
เออ
คุณตาทางนี้หนูดีมาจับแม่ลูกดี
คุณตา เออ
มาลูกมา มาลูกมาเดี๋ยวค่อยป้อนให้น้องยาย
น้องชายน้องเชฟ
ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ
ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ
สาธุสิลูกสาธุ
ตาสีตั้งไว้
เรียนหนังสือ
ให้รักพ่อ
อย่างนี้
เก่งๆด้วย
รักแม่ของหนูนะลูกนะ
เออนั่นแหละลูก
เริ่มแล้ว
รด
เป็นคนดีของพ่อเป็นคนดีของแม่
เชื่อฟังพ่อแม่นะลูก
เอานั่งลงลูกนั่งลง
ทีนี้เอาคุณยายลูกทิ้งมา
ให้รักพ่อรักแม่เหมือนแม่
พี่เชฟมาคุณยายนั่งอย่างนี้ก็ได้
อันนี้คุณย่านะเนี่ย
รักแม่นะลูกคุณยาย
อันนี้เป็นคุณย่า
คุณยายลูก
คุณยายลูกอันนี้คุณยายขา
อ่า
นี่น้องชาย
อันนี้ย่า
ขอให้หนู
น้องชาย
คุณ
อยู่เย็น
หนูดี
ยาย
เป็นสุขนะลูกขอให้หนู
น้องเชฟแล้วก็
เออเรียกยากขาก็ยากขา
คุณหมอสาธิตานะคะ
เอา ตบหัวนั่นน่ะเป่าปูด
อยู่ดีไม่แห้งให้หนู
กำลัง
ด็อกเตอร์สมชาย
ขอให้หนูรัก
รดน้ำดำหัวให้นะคะ
วาย ขอโทษไม่เอาลูกขอโทษ
ขอให้หนูรักพ่อรักแม่เหมือนพ่อแม่รักแม่ยายนะลูกนะ
เฮ้ย หนู ไม่ใช่หนูต้องนั่งลงเนี่ยหนูรับพรหนูไม่ให้
รับพรกับคุณยายสิลูกนั่งลงครับ
นั่งลงก่อนไม่ใช่มาตบหัว
โอ้ย คือให้พรหนักค่ะเสียเมื่อกี้
อย่าท
เดี๋ยวให้หนูอยู่ดีมีแรงนะลูกนะ
หายไวนะโป๊ะโป๊ะ
หายไวๆ ให้หนูหายจากโรคที่หนูเป็นอยู่นะ หนูเป็นโรคอะไรหนูหายนะ
โตขึ้นจะเป็นอะไรครับ
แล้ว
พี่จีจี้เริ่มอัดคลิปแล้วนะ
นั่นแหละอยากเป็น
กัปตันโอ
อ่
กัป้ตันขอให้
กัปตัน
เริ่มอัดคลิปแล้ว
หนูเป็นนะลูก
ป๊าป๊ามาหนูดีมารถกับป๊าป๊าเร็วลูกเร็ว
หนูดีมาลูกมา
ใจ
นี่มารถกับพ่อสิลูก
ผมลืมสวัสดี
เอาเทศกาลสงกรานต์
หนูดีมาสิลูกอย่าเพิ่ง
โอ้
ความเป็นสิริมงคล
ผมลืมสวัสดีต้องขออภัยด้วยนะครับ
คือความต้องการ
สาธุ
เงินเดือนขึ้น9,000 10,000ไป
ต้องขออภัยจริงๆ
ไหลก็นั่นครับ
ขออภัยเสียงรบกวนด้วยครับ
ไปอยู่ใส่
น้องเปิดเพลงเลย
สูงสุดไปละ ก็ให้เป็นให้มันสูงสุดไปละ
ยังว่าสูงสุดเลย ไป
ครับ
ขั้น
อยู่ใส่ให้
สาธ
สูงสุด
ุ
และพ่อผม
คนหักคนหอม
สาธุ
เจ้านายหักเจ้านายหอม
สองคนนี้คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่
หนูดีไม่มารถด้วย
ลูกเต้า
ของน้อง
มาลูก
หักพ่อหักแม่
เชฟน้องชาย แล้วก็น้องหนูดีนะคะ
ลูก
พ่อหักแม่
ที
เดี๋ยวนิด
เนี่ยแหละ
่สำคัญอย่า
นึงลูกเดี๋ยว
เพิ่
ลืมกด
ค่อยเล่น
นว่าคันพ่อแม่
Subscribe แล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไลค์ให้ถึง
บ่เฮ็ดจัง
เอาคุณตา
100,000 ไลค์เลยนะครับอัน
ซี่
ก่อนเอาหนูดีตัดตรงนี้ลูก
นี้สำคัญมากครับ
อ้าว
ขอบคุณครับ
ลูกเดี๋ยวรดน้ำใส่ตรงนี้
จีลงมาเลี้ยวไปสิมา